สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาพบกับการแยกสารผสมนะคะ โดยในคลิปนี้นะคะครูก็จะมาพูดความแตกต่างของการกลั่นธรรมดา แล้วก็การกลั่นลำดับส่วนนะคะ อันดับแรกหนูต้องมารู้จักการกลั่นก่อน การกลั่นคือกระบวนการที่เราทำให้สารอะกลายเป็นไอ แต่ว่าเราจะไม่ปล่อยไอนั้นอะทิ้งไป แต่เราจะเก็บไอนั้นอะไอของสารที่ระเหยไปแล้วอะมาควบแน่นกลายเป็นของเหลว แล้วก็กลับมาเป็นสารที่จะใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้สิ่งที่หนูต้องรู้ระหว่างความแตกต่างของการกลั่นธรรมดากับการกลั่นลำดับส่วน ครูมีรูปมาให้ดูไม่แน่ใจว่ารูปจะชัดไหมนะคะ อันนี้คือการกลั่นธรรมดา การกลั่นธรรมดา มองเห็นไหมลูก โอเค การกลั่นธรรมดานะคะ มีองค์ประกอบที่สำคัญก็คือ อันนี้คือสาร สารที่เราต้องการแยกนะคะ อันนี้ให้ความร้อน หลักการของการกลั่นธรรมดาเนี่ย คือเราต้องการของผสม เออ เรามีของผสมอยู่ เราต้องการของเหลวจากของผสมนั้น ส่วนมากการกลั่นธรรมดาเนี่ยจะเป็นการแยกของเหลว ออกจากสารละลายของแข็งในของเหลว เช่นน้ำเกลือหรือน้ำทะเลอย่างเงี้ยค่ะ เออ ในน้ำทะเลหรือน้ำเกลือเนี่ยมันก็จะมีสารที่เป็นองค์ประกอบก็คือน้ำแล้วก็เกลือใช่ไหมคะ ถามว่าเวลาให้ความร้อนไปเนี่ย ตัวที่จะระเหยคือใคร คือน้ำหรือคือเกลือ ตามธรรมชาติของเหลวระเหยง่ายกว่ามีจุดเดือดต่ำกว่าอยู่แล้ว ดังนั้นเมื่อให้ความร้อนไปเรื่อยๆ ตัวที่จะระเหยก็คือน้ำ ถูกต้องไหมคะ พอน้ำระเหยไปปุ๊บ มันก็จะเข้ามา ไอมันก็จะระเหยมาเข้ามายังเครื่องนี้ เครื่องเนี่ยค่ะ เรียกว่าเครื่องควบแน่น หลักการของเครื่องควบแน่นคือ มันจะปล่อยน้ำเย็นเข้าแล้วก็ออก ตรงนี้นะคะเป็นท่อกลวง แปลว่าไอของสารที่จะระเหยมาเนี่ยจะระเหยมาแล้วก็ไหลมาตรงกลางเท่านั้น ส่วนกระบวนการของเครื่องควบแน่นเนี่ยจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับกับของเหลวที่กลายเป็นไอ ฟังทันไหมคะ คือของเหลวที่กลายเป็นไอเนี่ยอยู่ตรงนี้ แต่เครื่องควบแน่นเนี่ยจะใส่น้ำเย็นหล่ออยู่รอบๆ หล่ออยู่รอบๆท่อตรงนี้ คำถามน้ำเย็นของเครื่องควบแน่นที่ใส่หล่ออยู่รอบๆท่อตรงนี้ค่ะ เพื่ออะไร เพื่อลดอุณหภูมิของไอน้ำ ถูกต้องอะตรงเนี้ยน้ำเนี่ยการที่น้ำจะกลายเป็นไออุณหภูมิต้องหนึ่งร้อยถูกต้องไหม ดังนั้นเมื่อมันเป็นไออุณหภูมิหนึ่งร้อยเนี่ยคืออุณหภูมิสูงมาก ดังนั้นเมื่อมันไหลผ่านท่อเครื่องควบแน่นตรงเนี้ยค่ะที่มีความเย็น มันจะลดอุณหภูมิของไอน้ำตรงนี้ทำให้เปลี่ยนสถานะ อุณหภูมิต่ำกว่าหนึ่งร้อยมันก็จะเปลี่ยนสถานะกลายเป็นของเหลว แล้วก็แยกออกมา คำถามคือแล้วเกลือล่ะ จริงๆเกลือมีจุดเดือดไหมมีนะคะ แต่ว่าจุดเดือดคงสูงมากๆหลายๆร้อยองศา ดังนั้นเมื่อให้ความร้อนไปเรื่อยๆ เกลือจะไม่ระเหยไป เกลือก็จะคงยังอยู่ตรงเนี้ย กระบวนการกลั่นเนี่ยเป็นการแยกน้ำ แยกของเหลว หรือว่าแยกตัวที่ระเหยง่ายออกไปก่อนเท่านั้น ดังนั้นเราก็จะได้ออกมาละ เป็นน้ำบริสุทธิ์นะคะ ถามว่าแล้วถ้าสมมติเอาน้ำแดง น้ำหวานสีแดงมากลั่น น้ำที่ได้เนี่ยจะเป็นยังไง หนูก็ต้องดูก่อนว่าในน้ำหวานสีแดงมีองค์ประกอบเป็นอะไรบ้าง อันดับแรกมีอะไรคะ มีน้ำถูกต้องไหม มีสีแดง มีน้ำตาล ก็ดูว่าระหว่างน้ำ สี แล้วก็น้ำตาล พอเวลาเราให้ความร้อนไปอะตัวไหนมันจะระเหยไปบ้าง คำตอบก็คือของเหลวต้องระเหยก่อนถูกต้องไหม ดังนั้นในน้ำหวานสีแดงเนี่ยตัวน้ำมันก็จะระเหยไป ในขณะที่สีและน้ำตาลก็ยังคงอยู่ในนี้ โอเคไหมคะ สารที่จะสกัดได้ก็จะเป็นน้ำบริสุทธิ์ที่ไม่มีสี อันนี้คือการกลั่นแบบธรรมดา ดังนั้นการกลั่นธรรมดาใช้อะไรบ้าง ใช้แยก อยากได้อะไร เราอยากได้ของแข็งหรือของเหลว อยากได้ของเหลวนะ ในสารละลาย ในสารละลายที่มีของแข็งปนอยู่อะ ในสารละลาย ที่มีของแข็งละลาย แสดงว่า เออ ของเหลวในสารละลายที่มีของแข็งละลายอยู่ แสดงว่าจุดเดือดระหว่างของเหลวกับของแข็งเนี้ยเป็นไง ต่างกันมากๆ ใช่ไหมคะ จุดเดือดต่างกันมาก ผลิตภัณฑ์ที่ได้คืออะไร ได้น้ำบริสุทธิ์ โอเคไหมคะ ในขณะที่การกลั่นลำดับส่วน การกลั่นลำดับส่วนจะเป็นอย่างนี้ การกลั่นลำดับส่วน โอเคนะคะ การกลั่นลำดับส่วนเนี่ย คล้ายกับการกลั่นธรรมดามาก ต่างกันนิดเดียวคือกระบวนการตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็นการกลั่นธรรมดา ของเหลวกลายเป็นไอปุ๊บ เข้าสู่เครื่องควบแน่น แล้วก็ควบแน่น เปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวได้ออกมาเลย ในขณะที่การกลั่นลำดับส่วนเนี่ย การที่ของแข็ง เอ้ยไม่ใช่ ขอโทษ การที่ไอของไอของสารละลายเนี่ยค่ะ จะระเหยขึ้นไปอ่ะ จะยังไม่ได้เข้าสู่เครื่องควบแน่นเลย แต่จะผ่านตรงนี้ก่อน ตรงนี้เรียกว่าคอลัมน์ค่ะ คอลัมน์กลั่นลำดับส่วน อาจจะเป็นแท่งแก้วยื่นมา หรือว่าจะเป็นลูกแก้วอยู่ก็ได้ คำถาม คอลัมน์ตรงนี้มีไว้เพื่ออะไร คอลัมน์ตรงนี้มีไว้สำหรับในกรณีที่สารละลายตรงนี้ค่ะ เป็นสารละลายของสารที่มีจุดเดือดต่างกันน้อยๆ หรือถ้าครูพูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือเป็นสารละลายของเหลวในของเหลว จุดเดือดต่างกันน้อยๆ หลักสิบองศาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าครูอ่าในตัวอย่างนี้เป็นเอทานอลกับน้ำใช่ไหม ถ้าครูเอาเอทานอลกับน้ำมากลั่นแบบธรรมดาสมมุตินะคะ อืม เอทานอลสมมุติจุดเดือดให้ประมาณเจ็ดสิบองศา น้ำจุดเดือดหนึ่งร้อย คำถามถ้าสมมุติตรงนี้เป็นเอทานอลกับน้ำ เราใช้วิธีการกลั่นธรรมดา ปกติอะน้ำระเหยหนึ่งร้อยใช่ไหม แต่เอทานอลจุดเดือดเจ็ดสิบ แปลว่าแค่เจ็ดสิบองศาเอทานอลก็ระเหยแล้ว ไม่ได้มีเฉพาะเอทานอลที่ระเหยไปค่ะ น้ำระเหยไปด้วย แสดงว่าถ้าเอทานอลกับน้ำผสมกัน หรือของเหลวที่มีจุดเดือดใกล้เคียงกันผสมกันใช้การกลั่นแบบธรรมดา ทั้งคู่จะระเหยไป หมด ปนกัน แยกไม่ได้ ดังนั้นจึงต้องใช้การกลั่นลำดับส่วนโดยมีคอลัมน์แบบนี้ คอลัมน์แบบนี้ช่วยอะไร เออเอทานอลกับน้ำ เอทานอลสมมติครูให้จุดเดือดเจ็ดสิบเนาะ น้ำจุดเดือดหนึ่งร้อย คำถามค่ะ จุดเดือดเจ็ดสิบกับจุดเดือดร้อยใครเดือดก่อนกัน พอเวลาให้ความร้อนไปเรื่อยๆตรงเนี้ยใครเดือดก่อนกัน เจ็ดสิบถูกไหม แต่ตรงแก้วตรงเนี้ยค่ะ แก้วตรงเนี้ยมันจะมีอุณหภูมิเท่ากับอุณหภูมิห้อง ยี่สิบห้า องศา สามสิบ องศาแล้วแต่ ดังนั้นเมื่อเอทานอลระเหยหรือน้ำระเหย มันอุณหภูมิสูงใช่ไหมคะ อุณหภูมิสูงปุ๊บ พออุณหภูมิมันไปโดนตรงเนี้ย โดนแก้วตรงเนี้ย แก้วมันมีอุณหภูมิเย็นกว่า ดังนั้นมันก็จะทำให้ไอน้ำหรือไอของสารละลายตรงเนี้ยค่ะ ควบแน่นกลายเป็นของเหลว หยดซ้ำมาใหม่ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็ต้องได้รับความร้อนใหม่ แล้วก็ระเหยไปใหม่ ขึ้นไปใหม่ ไอก็ขึ้นไปใหม่ พอโดนแก้วที่เย็นกว่า ควบแน่นลงมา คำถามคือแล้วเมื่อไหร่มันถึงจะทะลุผ่านไปได้ มันก็จะทะลุผ่านแก้วตรงนี้ไปได้ เมื่อคอลัมน์ตรงนี้มีอุณหภูมิเท่ากับจุดเดือดของมัน เช่นอะไร เช่น เอทานอลจุดเดือดเจ็ดสิบ เอทานอลจะผ่านคอลัมน์กลั่นตรงนี้ไปได้ ก็ต่อเมื่อพยายามทำให้คอลัมน์ตรงนี้มีอุณหภูมิเจ็ดสิบองศา ทำยังไงคะ มันก็ระเหยมาเรื่อยๆค่ะ ระเหยมาปุ๊บ อาจจะทำให้ตัวมันอ่ะอาจจะทำให้แก้วตรงนี้ร้อนขึ้นได้นิดนึง แต่มันก็ได้รับความเย็นจากคอลัมน์มาใช่ไหม ตัวมันก็เย็นก็ลงมาควบแน่นใหม่ พอมันร้อนอีกรอบมันก็ขึ้นไปใหม่ ขึ้นไปใหม่ ขึ้นไปใหม่ จนคอลัมน์ตรงเนี้ยร้อน ถ้าคอลัมน์ตรงนี้อุณหภูมิเจ็ดสิบองศาเท่ามันแล้ว พอมันระเหยขึ้นไปปุ๊บ มันก็ไม่โดนควบแน่นละค่ะ แต่มันก็จะระเหยไปได้ โอเคไหมคะ ในกรณีนี้เนี่ยจุดเดือดต่ำจะระเหยไปก่อน ผ่านเครื่องควบแน่นหลักการเดิม คือลดอุณหภูมิลง ลดอุณหภูมิของไอของสารละลายลง ทำให้กลายเป็นของเหลวหยดมา คำถามคือ อ้าว แล้วน้ำไม่ระเหยไปด้วยหรอคะ น้ำระเหยไปด้วยค่ะ แต่ระหว่างที่น้ำระเหยไป สมมุติคอลัมน์ตรงนี้อุณหภูมิเท่ากับจุดเดือดของเอทานอลแล้วเนาะ คือเจ็ดสิบองศา แต่น้ำมาจุดเดือดร้อย แปลว่าถ้าน้ำมันขึ้นมาตรงเนี้ย มันตรงคอลัมน์มันอุณหภูมิแค่เจ็ดสิบอะ มันยังไม่เท่ากับอุณหภูมิของน้ำ น้ำก็ต้องพยายามทำให้คอลัมน์ตรงเนี้ยมีอุณหภูมิหนึ่งร้อย เพื่อที่มันจะได้ทะลุไปได้ ซึ่งกว่าที่น้ำจะทำให้คอลัมน์ตรงเนี้ยมีอุณหภูมิหนึ่งร้อยได้ แอลกอฮอล์หรือเอทานอลก็กลั่นไปเสร็จแล้วค่ะ คำถาม อ้าว แล้วหนูจะรู้ได้ยังไงคะว่าตัวที่กลั่นออกมาเนี่ยคือแอลกอฮอล์หรือเอทานอล ตรงนี้มีเทอร์โมมิเตอร์อยู่ลูก เทอร์โมมิเตอร์ตรงเนี้ยจะวัดไอตรงที่มันทะลุคอลัมน์มาแล้วถูกต้องไหม ดังนั้นถ้าเทอร์โมมิเตอร์อ่านค่าได้เจ็ดสิบองศาแสดงว่าไอของสารละลายที่กลั่นออกมาคืออะไร คือเอทานอล หลังจากนั้นมันจะมีช่วงที่สารละลายตรงนี้ค่ะ มันจะหยุดกลั่นไปแป๊บหนึ่ง แสดงว่าเอทานอลอะหมดแล้ว แล้วน้ำเนี่ยกำลังพยายามทำความร้อนเพื่อให้ถึง เพื่อให้ทะลุคอลัมน์มาได้อยู่ มันก็จะหยุดไปแป๊บหนึ่ง หลังจากนั้นถ้าอุณหภูมิของสารละลายหรือเทอร์โมมิเตอร์มันเริ่มเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งร้อย แสดงว่าสารละลายชุดใหม่กำลังกลั่นออกมาแล้วนะคะ หนูก็เปลี่ยนภาชนะแล้วก็แยก แต่โดยปกติแล้วการกลั่นแบบนี้ค่ะ เขามักจะเลือกสารละลายตัวเดียว ก็คือกลั่นให้เอทานอลได้แค่เอทานอลก็เพียงพอแล้ว นะคะ ดังนั้นสรุปการกลั่นลำดับส่วนคือต้องการอะไร เราต้องการของเหลวใช่ไหม ของเหลวใน สารละลาย ของเหลวปนในของเหลว เราต้องการของงงไหมเนี่ย ของเหลวในสารละลายของ ของเหลวในของเหลว แสดงว่าจุดเดือดต่างกันมากหรือต่างกันน้อย บี พี boiling point นะ จุดเดือดต่างกันน้อย หลักสิบ อาจจะเป็นแบบ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ องศา สามสิบถึงเจ็ดสิบ องศา อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ครูประมาณให้คร่าวๆก็คือหลักสิบ ประมาณหลักสิบองศา นะคะ ดังนั้นถามว่าถ้าสมมติเป็นของเหลว แต่ว่ามีจุดเดือดต่างกันมาก ใช้วิธีไหน ก็ ก็ใช้วิธีกลั่นลำดับส่วนก็จะปลอดภัยกว่า ถามใหม่ แล้วถ้าเป็นของแข็งที่ละลายในของเหลว แต่อยากใช้การกลั่นลำดับส่วนทำได้ไหม ทำได้ค่ะ แต่เสียเวลามาก นานมาก เพราะว่ากว่าที่สมมติมีน้ำปนอยู่กับเกลือเงี้ย กว่าน้ำที่มันจะทำให้คอลัมน์ทั้งหมดมีอุณหภูมิหนึ่งร้อยแล้วทะลุไปได้อะ เสียเวลามากๆ สู้ให้มันระเหยไปทีเดียว แล้วก็ไปเลยดีกว่า เพราะยังไงเกลือก็ไม่ระเหยตามไปกับมันอยู่แล้ว นะคะ การกลั่นลำดับส่วนใช้ในอุตสาหกรรมอะไร อุตสาหกรรมการกลั่นปิโตรเลียมนะคะ การกลั่นปิโตรเลียมเนี่ย คือน้ำมันดิบมันจะเป็นสารที่มี หลายๆตัวอยู่จุดเดือดใกล้ๆเคียงกันอยู่ในน้ำมันดิบใช่ไหมคะ การกลั่นลำดับส่วนเนี่ยมันก็จะใช้ในหอกลั่นน้ำมันปิโตรเลียม ตัวไหนที่มีจุดเดือด น้อยกว่าเดือดก่อนใช่ไหม เดือดก่อนก็จะ อันนี้ครูวาดเป็นภาพจำลองนะ อันนี้เป็นภาพจำลองหอกลั่นปิโตรเลียม ให้ความร้อนอยู่ข้างล่าง ตัวไหนที่มีจุดเดือดน้อย ก็จะระเหยก่อน ระเหยก่อนก็จะอยู่สูงกว่า อันไหนที่มีจุดเดือดต่ำ เออ อันไหนที่มีจุดเดือดสูงก็ระเหยช้า ระเหยช้าก็เดือดช้าขึ้นไปช้าก็จะอยู่ข้างล่าง สารที่มีจุดเดือดน้อยก็จะเป็นพวกสารที่มีไอ พวกแก๊สธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะ สารที่มีจุดเดือดสูงก็จะเป็นพวกที่ หนัก ยืดยืดหนืดหนืด เช่นยางมะตอย น้ำมันเตาอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้หนูไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมการกลั่นลำดับส่วนในหนังสือได้นะคะ ซึ่ง อันนี้ก็จะครูก็จะพูด คลิปนี้ครูก็จะพูดความแตกต่างของการกลั่นกับการกลั่นลำดับส่วนเท่านั้น สรุปอีกรอบค่ะ การกลั่นธรรมดาคือเราต้องการของเหลวในสารละลายที่มีของของแข็งปนอยู่ หรือว่าง่ายๆก็คือจุดเดือดต่างกันมาก ของเหลวกับของแข็งจุดเดือดต่างกันมากอยู่แล้ว <coughs> นะคะ เออถามใหม่ แล้วถ้าสมมติครูมีน้ำทะเลใช่ไหม แต่ครูต้องการเกลือจากน้ำทะเลอ่ะ ใช้การกลั่นดีไหม ต้องการเกลือหนูจะเสียเวลามากลั่นทำไมลูก ต้องการเกลือหนูก็ระเหย การระเหยคือการให้ความร้อนให้น้ำระเหยไปให้หมดเหลือแต่ของแข็งไว้ ทันไหมคะ แต่ถ้าต้องการของเหลว ถ้านำไประเหย น้ำมันก็หายไปไหนก็ไม่รู้สิ เราก็ไม่ได้น้ำไว้ถูกต้องไหม ดังนั้นถ้าต้องการของเหลวหนูต้องเอาไปกลั่นเพื่อให้น้ำระเหย แล้วเราก็เก็บน้ำนั้นอะควบแน่นมาเป็นของเหลวได้ออกมา นะคะ ส่วนการกลั่นลำดับส่วนใช้ในกรณีที่จุดเดือดของสารต่างกันน้อย โดยปกติแล้วก็จะเป็นสารละลายของเหลวที่ปนอยู่กับของเหลว โดยสารที่จะกลั่นออกมาได้ออกมาตัวแรกเนี่ยจะเป็นสารที่มีจุดเดือดต่ำกว่านะคะ แล้วก็นำไปใช้ในอุตสาหกรรมการกลั่นปิโตรเลียม การกลั่นน้ำมันดิบนั่นเอง นะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวพบกับวิธีการแยกอื่นๆในคลิปต่อไปนะคะ